กลางเดือนกุมภาพันธ์ ใจกลางภาคอีสาน อากาศร้อน แล้ง ฝนทิ้งช่วงมาพักใหญ่ แต่พืชผักหลากพันธุ์ในสวนของศูนย์ค้ำคูณกลับไม่เคยขาดน้ำ เพราะมีเหล่าคนงานผู้พิการคอยดูแลเอาใจใส่ ตักน้ำมารดให้ทีละถัง ทีละต้น ทีละแถว ทีละแปลง ลงแรงบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์
ผสมขี้เลื่อยผสมขี้งัวครับเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักเอามาใส่ให้หมู่นี่ล่ะมันใหญ่เติบโตขึ้น
เติบโตไปด้วยกันเพื่อข้ามผ่านความพิการสูญเสียที่เกิด
ทำงานก่อสร้างแบกปูนแบกเหล็กขึ้นทางเทิงขึ้นห้อง2ห้อง3ห้อง4ผมก็ลากเหล็กถอยกระแทกกับสายไฟครับ ตุ้มบัดนี้ก็ผมก็ลอยลงสั้น2ครับ
เหมือนกับณัฐพลที่ประสบอุบัติเหตุรุนแรงจากมอเตอร์ไซค์กระทบถึงอวัยวะสำคัญภายใน
สมองครับ เป็นซีกหนึ่งเลยครับ ท้อครับ เคยคิดว่าจะผูกคอตายครับ แต่เชือกมันหลุดครับ แต่คิดได้แล้วครับ ตอนนี้คิดได้แล้วครับ
ตอนนี้ไม่ทำแล้วเนาะ
ไม่ครับ
เพราะมีงานดีที่เปลี่ยนความรู้สึกด้อยค่าให้กลับมามีพลัง เปลี่ยนชีวิตที่เคยเป็นภาระมาเป็นผู้สร้าง และยิ่งเพิ่มคุณค่าเมื่อผลผลิตที่ได้กลายเป็นปัจจัยที่หมุนกลับไปหนุนช่วยโรงพยาบาล
รู้สึกดีครับ ที่ได้ทำปลูกผักให้คุณหมอกิน
ดีใจครับแบบว่าบ่น้อยใจครับแบบว่าม่วน
ก็ดีใจภูมิใจที่เรามีโอกาสมาช่วยหาผักปลอดสารมาให้โรงครัว
ทุกวันตอนสายๆ พี่ทองศรีจะเข้ามาเลือกเก็บเอาผักที่สมบูรณ์เต็มวัย ลงไปเลือกอย่างประณีตถึงทุกแปลง ใช้มือซ้ายซึ่งอ่อนแรงช่วยประคอง เด็ดทีละยอด กอบทีละกำ ลำเลียงเข้าไปส่งถึงโรงครัวของโรงพยาบาลอุบลรัตน์ ผ่านมือของน้าหนูแดงซึ่งพิการจากรูมาตอยด์ ล้าง หั่น ซอย เป็นชิ้นสั้นพอดีคำ ส่งต่อทีมแม่ครัวปรุงให้สุก กลายเป็นอาหารสดใหม่ จัดเสิร์ฟเป็นอาหารมื้อเที่ยงเลี้ยงบุคลากร จัดส่งเข้าสู่หอผู้ป่วยใน ส่งต่อพลังชีวิตเพื่อฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วย อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจ อิ่มทางปัญญา คือวงจรของความเกื้อกูลที่สร้างจากองค์ความรู้ของโรงพยาบาลอุบลรัตน์ในฐานะโรงพยาบาลชุมชนที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือคนพิการคนทุกข์ผู้ด้อยโอกาสในชนบทมายาวนาน และในฐานะสถาบันสมทบที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิรามาธิบดี
ถ้าอุบลรัฐถ้าขอนแก่นทำได้นะครับอำเภออื่นจังหวัดอื่นทั่วประเทศก็น่าจะทำได้ก็มีการเตรียมการโดยทางรามาธิบดีก็อยากจะช่วยโรงพยาบาลชุมชนนะครับช่วยคนทุกคนยาก
เป็นความรู้จริงที่สามารถส่งผ่านและบันดาลใจ
คือคนที่ทุกข์ยากแสนสาหัสแล้วเนี่ยชีวิตพลิกกลับมาดีได้เป็นชีวิตจริงที่ไม่มีอยู่ในตำรา คนพิการลุกขึ้นมาสู้จนมีผลผลิตเป็นอาหารปลอดสารเคมีแล้วมาดูแลผู้ป่วย ที่ทุกข์ด้วยกันนะตรงนี้ผมเห็นนักศึกษาเปลี่ยนเยอะ พอเขาสัมผัสเราก็เปลี่ยนแล้วก็อยากจะช่วยคนทุกข์คนยากคนยากคนจนในชนบทให้ดีขึ้นแบบที่เขาเห็นแล้วก็ทำให้ดีกว่าที่นี่ งั้นถ้าดีกว่าที่นี่แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทั่วประเทศเนี่ยมันเป็นอานิสงส์ที่สำคัญของประเทศเราครับ
เป็นวงจรของความเกื้อกูลที่เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมสร้างด้วยการร่วมบริจาคปัจจัยสนับสนุนโครงการรามาธิบดีเพื่อโรงพยาบาลชุมชนเพื่อส่งผ่านความช่วยเหลือเข้าไปหนุนช่วยผู้ด้อยโอกาสในชนบทสร้างสัมมาชีพที่มากด้วยคุณค่าเป็นโอกาสดีที่เริ่มได้จากใจของเราทุกคน ร่วมเป็นจุดเริ่มของกระแสธารของการให้ที่หลากไหลไม่มีวันหมด